ขอโทษที สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ เป็นการส่งมอบรถนะครับ เป็นการดีเบตนะครับดีเบตระหว่างผู้รับรถกับผู้ติดตั้งการ์ด เอ็น จี วี นะครับ เพื่อที่จะชี้ชัดก่อนการส่งมอบรถนะครับว่าสิ่งที่คาดหวังของผู้ที่มาใช้บริการนะครับ สิ่งที่คาดหวังของผู้ผู้ติดตั้งนะครับ บรรลุเป้าหมายตรงกันหรือไม่นะครับ ครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปแนะนำกับท่านเจ้าของรถคันนี้เลยนะครับ ท่านซื้อรถ Trailblazer สองพันสิบสี่ นะครับ สดสดร้อนๆเลยนะครับ ป้ายแดงนำรถเข้ามาติดทันทีทันใดเลยนะครับ ก็ไปถามท่านดูนะครับว่าทำไมจึงเลือก Trailblazer นะครับ และทำไมถึงเลือก เอ็น จี วี นะครับ และทำไมถึงมั่นใจมาติดได้นะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมเฉลยอ่อนนอกนะครับ
เฉลยอ่อนนอกนะครับ
ครับผม
อ่อนนอกคุณคุณคุณเฉลยเอ่อไม่ทราบว่าเอ่อจะเป็นการช่วยเหลือสังคมนะครับเป็นวาระแห่งชาตินะครับ
<chuckles> ครับ ครับ
ไม่ทราบว่าจะอนุญาตจะให้ข้อมูลกับสังคมของคนเล่นรถ Trailblazer ที่เป็นเพื่อนๆที่ยังไม่มั่นใจ
ครับ
ไหมครับ
ก็ให้ได้ครับ
ให้ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ไม่มีปัญหา
ขอขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
ครับ ศูนย์แปดเก้า ครับ
ศูนย์แปดเก้า ครับ
หกหกหก
หกหกหก ครับ
เจ็ดเก้าเก้าสาม ครับ
เจ็ดเก้าเก้าสาม นะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับ ก็ท่านได้ขับรถคันนี้มาแล้วกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจนักนะครับว่าสิ่งที่ท่านคาดหวังนั้นนะครับหลังจากที่ท่านได้ขับไปกว่าครึ่งชั่วโมงนั้นนะครับ ท่านต่ำกว่าการคาดหวังหรือสูงกว่าการคาดหวังครับ
สูงกว่านะครับ
สูงกว่านะครับ
ครับสูงกว่า
ฮะฮะขับสนุกนะครับ ขับยากไหมครับ
ครับ ก็ ก็ต้องศึกษาหน่อยครับ
ศึกษาหน่อยนะครับเพราะว่าเซนซิทีฟของคันเร่งมันจะไวกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ฮะก็เป็นเรื่องของการปรับปรุงการขับทางด้านเท้าขวานะครับ เพราะว่าในเรื่องราวของเท้าขวานั้นก็ไม่สามารถที่จะขับในเงื่อนไขเดิมได้นะครับ เพราะว่าคันเร่งนั้นก็จะเซนซิทีฟกว่าเดิมถึงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นแล้วการสร้างความคุ้นเคยนั้นสำคัญมากนะครับ ก็ถือได้ว่าหนึ่งนาทีกับสิบนาทีพัฒนาการเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ สิบนาทีกับหนึ่งชั่วโมงก็พัฒนาการต่าง